สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูการติดตั้งป้ายนะครับ ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือติด ป้ายเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์ในการติดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนตัวอุปกรณ์ที่ทำยังไงก็ได้ให้มันตรงนะครับ อันนี้เราจะทดสอบเนี่ยอันนี้คืออุปกรณ์ของเขา อ่า ก็คือบททดสอบว่า จะให้เขาติดนะครับ เส้นแนวนอนตรงนี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้แนวนอนเนี่ย วัดจากซ้ายมาตรงเป๊ะ วัดจากขวามาตรงเป๊ะอ่าอันนี้คนแรกเราจะทดสอบแบบนี้ รู้ปะเนี่ยว่าทำยังไงอ่ามองกล้องด้วย เดี๋ยวขยับอันนี้หน่อยดิ ขยับหน่อย ขยับไปทางนู้นดิ อ่ะโอเค อ่าคนแรกนะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้ปกติก็คือเวลาไปติดป้ายแล้วชอบติดเขาเอียงก็คือเราเลิกงานแล้วเรามาทดสอบว่า ทำยังไงไม่ให้มันเอียงนะครับอันนี้คือ อ้าวอันนี้แถมตลับเมตรให้ด้วย อ้าวเอาไป ตรงไหมครับตรงไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเชียร์ใครครับหนึ่งสองสามบอกได้ครับหนึ่งสองสามครับบอกได้ครับใครจะตรงที่สุด ทำไมติดเร็วจังครับคุณคุณเต๋
ระดับโปรครับ
ฮะ
เป็นระดับโปร
ตรงแล้ว
ตรงครับ
โอ้โหเอาคุณตุ๊ตรวจสิ
โป๊ะ
เอาระดับเอาตลับเมตรวัดซ้ายวัดซ้ายวัดขวาหน่อย
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงต้องสูตรผมมาตรงเป๊ะ
อ่าเองเนี่ยวัดตรงเนี้ยตรงมิลตรงเนี้ยตรงเนี้ย วัดลงไปที่พื้นเลย เต๋หลบหน่อยตุ๊ให้ให้กล้องเห็นหน่อยมันบังกล้อง เออ เท่าไหร่ครับ
หกสิบ สาม
โอ้ดึงตลับเมตรยังดึงเอียงเลยครับเพื่อนๆมันจะตรงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้หกสิบสามจุดแปด
ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ต่างกันหนึ่งมิลครับ
ต่างกันหนึ่งมิลอ่าโอเคอ่ะอันนี้ดูดูดีๆอีกทีอ่ะ
ใช่ใช่ต่างกันหนึ่งมิล
เห็นไหมเนี่ยว่าตรงเนี้ยช่องว่างกับช่องว่างกับตรงนี้ไม่เท่ากัน เห็นไหม
เราใช้ตลับเมตรแล้วว่าต่างหนึ่งมิล
อันนี้เช็คจากตลับเมตรแล้ว อ่ะต่อ
อัปเดตซอฟต์แวร์
อันนี้ตกรอบไม่ได้ไม่ผ่านอ้าวคนที่สองครับอันนี้เขาเรียกว่าช่างยุคโบราณช่างยุคโบราณก็ทำยังไงครับ อ่า
ในเมื่อเราหาอะไรไม่เจอใช่ไหมครับอุปกรณ์ของเรานะครับ
คือเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ตอนหน้าครับ
เพื่อนๆดูแล้วศึกษาไว้ครับว่า
เราเราติ๊กปากกาไว้ก่อนเลยเราวางวางแก้ว
เขาเขาเอาขวดน้ำแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยเทเข้าไปในแก้วแล้วยังไงต่อครับ
แล้วผมก็จะดูเส้นแล้วผมขีดไว้มันจะเป๊ะเลยครับ
เอากล้องซูมมาใกล้หน่อยสิมันจะเป๊ะจริงเปล่า
เอ๊ะแน่นอนครับ
อันนี้
ก็รอ
อย่าลอกเลียนแบบนะครับเพื่อนๆ
รอน้ำนิ่งอีกสักสองชั่วโมงครับ
เฮ้ยทำไมแก้วมันแก้วมันเอียงวะ
อ่า ได้แล้วได้แล้ว
มันจะตรงไหม
ฮะ
ได้แล้ว เป๊ะแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
โอ้อันนี้
นี่ป้ายเรานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
วิวัฒนาการระบบ เอ ไอ นี่โยนทิ้งไปเลยเนี่ยอันนี้
ถูกต้อง
นี้มาแรง
แล้วเราต้องใช้เป็นน้ำสีด้วยนะครับเราจะเห็นชัด
อ๋อถ้าเกิดเป็นน้ำใสๆไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนั้นมันจะแสบคอครับ
อ๋อ เอ้าคุณเต๋มาวัดซ้ำเขาหน่อยว่าเขาอ่ะ อ่าตรงไหมเอาเอาแกะขวดตกไปไกลเลย
วัดดีๆนะครับคุณเต๋ห้ามลำไม่ตรงนะครับ
อ่าวัดเลยอ่าวัดยังตลับเมตรยังวัดเอียงเลยเอายังไงวะเนี่ยเอาหลบกล้องให้ก็เห็นหน่อยสิ
ตรงแล้ว นี้สี่เซนครับ
เท่าไหร่ หกสิบสี่เป๊ะเลยนะ
ใช่ครับ
เป๊ะครับ
อ่าวัดด้านนี้ดิเฮ้ยหรือว่ามันจะได้อย่างนี้
เฮ้ย
ก็ไม่แน่นะ
ตรงไหมเนี่ยครับ
เฮ้ย ไม่ตรง ห่างไปสองมิล
อะไรของมิล
นี่ไง
มิลสองมิลเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยจับให้เนี่ยกล้องมาดูเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโม้
เอาเลยไปสองมิลถือว่าโอเคครับระดับสายตา
เห็นไหมครับเพื่อนๆต่างไปสองมิล แต่คนนี้ต่างไปมิลหนึ่ง
หนึ่งมิล
อ่าแล้วมาด้านนี้อ่าอ่าเดี๋ยววัดก่อนเดี๋ยวหาว่าโม้ อ่า
อ้าว
เฮ้ย
เมื่อกี้มันเอียง
มันเอียงอ้าวยังไงวะเนี่ยเฮ้ยหรือมันตรง
เอ้ยไม่เห็นว่าหกสี่
เอาละครับจิตจิตวิทยาครับวันนี้วิทยาศาสตร์นะครับโอ้โหเป็นไง
เอาเออ
อ้าวต่าง
น้ำผม
เอียง
ไปอีก
เออเอียงเอาง่ายๆดิฟกันอยู่สองมิล คือเวลาเราไปติดตั้งงานเนี่ย ยังไงลูกค้าเขามองแล้วยังไง
ใช่เขาบอกเอ้ยผมว่ามันเอียงนะเราไปจับดูห่างกันแค่มิลสองมิลเอง
เวลาไปติดงานส่วนใหญ่ดูกันนะมิลสองมิลมิลสองมิลตลอดเลย
ใช่ครับ จะเจอมิลสองมิลนี่
อ่าแต่
หลายงานแล้ว
ใช่แล้วเราก็คิดว่าเราแม่นแต่ว่าลูกค้าบอกเอียง สองมิลอ่าสองมิลมิลนึงก็มีเคยแก้แล้วงานมิลนึงเอียงโอ้โห
เราก็เลยอยากจะถามลูกค้าไปทำตาที่ไหนมาครับ
เจอมิลนึงเอียงที่ที่ทองหล่อ
ครับผม
มันเอียงนะรู้สึกมันเอียง มิลเดียว
ไปดึงตลับเมตรมิลเดียว
โอ้ไปไม่เป็นเลยเดินไปไม่เป็นอ้าวทีนี้ตาของผมบ้างครับเพื่อนๆอ่า
ดูอุปกรณ์พิเศษนะ
สนใจหลังไมค์ได้ครับ อ่าเดี๋ยวให้เปิดตัวเลขดูก่อนครับผม ปึ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ ใครทำหล่นนะตายสถานเดียวใครทำหล่นตายอันนี้นะครับเอ่ออุตส่าห์สั่งซื้อมาจาก Lazada ซ้ำเพิ่มก็อีกคือเวลามันหล่นมันอาจจะคิดไปเองว่ามันอาจจะกระแทกขอบยาง
อาจจะ safe หน่อย safe หน่อย
อ่าเพราะมันมันมีแรงโน้มถ่วงมันหนักพอมันหนักปุ๊บมันก็โป๊ะ ก็ไม่เสียอ่าโอเคนะครับเพื่อนๆสนใจติดต่อหลังไมค์ได้อันนี้นำเข้ามาจากประเทศอะไรรู้ไหม
ประเทศอะไร
สาธารณรัฐประชาชน
จีน
<laughs> หายากนะครับเนี่ยรอของนานด้วยอ่าเดี๋ยวหาโมอ้าว
น้ำท่วมน้ำท่วมเลยมาช้าหน่อย
อยากดูอ่ามา อันนี้ครับเพื่อนๆ
อันนี้ของแก้วนะครับ นั่น
ไม่ใช่นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ ให้เขาดูว่าเขาอะเอียงในระดับ ด้านเนี้ย
หนึ่งจุด
ระยะห่างหนึ่งเมตรเนี่ย
ด้านนี้สูงกว่า
เนี่ยหนึ่งเมตรเนี่ย
ครับผม
เนี่ยมันมีตัวเลขกำกับอยู่
มันบอกว่าด้านนี้สูงกว่ามีลูกศรอยู่
อ่าด้านเนี้ย มันจะเอียง
ขึ้น
ไปอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ มิล นึกออกไหมเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันด้านนี้เอียงบ้างว่ามันเป็นยังไงอ่า อันนี้เราเราติดแบบเอียงๆไปก่อน เพราะติดตรงมันง่าย
เดี๋ยวเราไม่มีอะไรทำ
ตอนนี้มันบอกว่าให้เราเอาลงฝั่งขวา
เห็นไหม อันเนี้ย สองจุดหนึ่ง มิล ตัวเลข ตัวเลขที่มันแตกต่างกันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูชัดๆ มีใครดูไหมเนี่ย อืม ทีนี้ผมจะติดแบบตรงเป๊ะเลยให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไง อื้อหือต้องมีเสียงดน
นะโม
เสียงดนตรีประกอบหน่อย
แทงมาแล้วแทง
อันนี้ซาวสดไปก่อนเลย
หล่นมางานงอกเลยเนี่ย
ยกซ้ายขึ้นก็ได้ซ้ายดูดเบากว่า
ไม่ใช่หรอกแม่เหล็กมันแรง
อือหือ
โอ้
โอ้โหมาตรฐานมาตรฐาน ของพี่ชัยนาเขามาตรฐานมากเลย
ทุกอย่างระดับน้ำทีหลังใครมาบอกเอียงใครมาบอกไม่ตรงมาหาผมได้ นี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ้าว คลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆ จะเจอปัญหาแบบผมลูกค้าบอกเอียงหนึ่งมิล แล้ว ทีมงานบางคนไม่เข้าใจเราหาว่าเราเรื่องมาก
ครับ ได้
อ่าถ้าเกิดคลิปนี้เห็น ไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราเจอปัญหาจริงๆว่าลูกค้าบอก
เจอมาแล้ว
ชี้ว่าเราเอียงไปหนึ่งมิลแล้วเราก็ พูดไม่ได้เราก็ต้องทำ อันนี้ไม่ต้องเถียงกันอีกแล้วต่อไปนี้โลกเปลี่ยนไปเลยก็คือคุณซื้อ ระดับน้ำจากผม แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะดูแลคุณได้อย่างดี พร้อมเดี๋ยวผมจะทำเป็นกล่องพาสบูดเก็บไว้ให้ด้วยคุยกันแล้วคือ
save save ให้อย่างดี
คือเอาง่ายๆเวลาไปติดตั้งเนี่ย
เห็นแต่เลข
ไม่ใช่คือถ้าไปติดอยู่ติดงานสูงๆแล้วมันหล่นลงมา มันก็ใช่ไหม อ่าทีนี้เราก็จะคิดเพิ่มเข้าไปอีกก็คือเราจะทำเป็นกล่องนวมเป็นแบบฟองนงฟองน้ำมีใส่เป็นพาร์ทวงพาร์ทบุตรพอไปถึงปุ๊บก็ดึงออกมาอ่าเหมือนหนังจีนนะที่ว่าเวลามันจับ
ครับ
ไอ้ อะไรวะจับวิญญาณจับอะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ถ้าถ้ายอดเราขายดีเราก็จะทำเป็นร่มชูชีพเวลามันหล่นลงมาให้มันกางเองเลย
โอเคนะครับคลิปนี้เข้าใจนะครับเพื่อนอ่าอันนี้ ระดับน้ำยังมีอยู่
ครับ มีแบบ
ระดับน้ำไม่หายไปไหนแต่มันมีระดับดิจิตอลเพิ่มเข้ามาอันนี้ เผื่อรำคาญดิจิตอลกดปิดก็ได้นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมมีบอกมีขึ้นมีลงด้านไหนเอียงซ้ายเอียงขวามันบอกหมดเลย อ่าโอเคก็ตามนี้นะครับมีคนดูป่ะเนี่ย กี่คนไม่รู้
สองแสน
สองคนสองแสน โอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์มากกันน้อยเพราะว่าผมเข้าใจได้เลยว่าคุณจะต้องติดป้ายเอียงอย่างน้อยๆคุณก็ต้องติดเอียงไปมิลนึงอะแล้วถ้าคุณใช้ตลับเมตรระดับน้ำของผมปัญหาคุณจบไปทันทีคุณจะไม่เจอปัญหานี้อีกแล้วคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วคร
สองแสนล้าน สัวัสดีครับ
บ